สวัสดีครับเพื่อนๆชาวบอนไซผู้ใฝ่หากระถางโหดทุกท่านนะครับ คลิปนี้มาดูงานสี เสาปูนนะครับที่เราปั้นไว้ ทำสีเสร็จแล้วนะครับวันนี้เคลือบเงาเรียบร้อย ที่ไม่ได้ทำขั้นตอนให้ดูนะครับว่า ทำกันยังไง ก็เพราะว่า มันเป็นสีที่เราไม่ค่อยได้ทำครับสีนี้เพิ่งทำครั้งแรกเลยครับสีที่ออกแดงๆ เหมือนกับสีที่ เขาทาไม้ทาบ้านหลังนี้นะครับสีแดงที่เขาทา ตามบ้านนอกเรา ตามชนบทก็ประมาณนี้ครับบ้านไม้ก็จะทาสีแดงๆ เอาสีแดงมาทาแบบนี้ครับ เป็นสีปี๊บหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ นิยมมากครับ เราก็เลยต้องทำเสาและทาสีให้ เข้ากับ ตัวบ้านนะครับซึ่งเป็นสีแดงๆแบบนี้ เดินดูทีละต้นกันครับ ขั้นตอนของเราก็จะทำเป็นเสี้ยนนะครับ เป็นหลายเสี้ยนตั้งแต่ ตอนขั้นตอนการ ปั้นนะครับแล้วก็การลงสีเราก็จะลงสีแบบเสี้ยนเหมือนกันนะครับแบบนี้ครับเฉดสีก็จะออกหลายๆเฉดสีแบบนี้นะครับ จะได้สมจริงมากขึ้นนะครับ ตรงไหนลึกก็ลงสีเข้มนะครับ แบบนี้ครับ เดินดูทีละต้นครับ ความละเอียด นะครับ เราก็จะทำเป็นหลายๆสีแบบนี้นะครับ เป็นเส้นเป็นเสี้ยนแบบนี้ครับ เพิ่มความเป็นสีน้ำตาลเข้าไป ปกติไม้ที่เราทาก็จะเป็นโทนสีน้ำตาลแบบนี้นะครับ แต่บ้านหลังนี้ เสาอื่นๆก็เป็นสีแบบนี้ สีแดงเราก็ต้องทำให้ เข้ากันนะครับ งานของเราจะละเอียดแบบนี้เลยนะครับเห็นไหมครับ โทนสีหลายๆโทนสี หลายๆเฉดสี เพื่อความเหมือนนะครับ สีดำๆก็จะเข้าไปอยู่ในร่องพวกนี้นะครับ และที่โผล่มาก็จะเป็นสีรองพื้นนะครับสีเหลืองที่เรารองพื้นด้วยสีเหลือง ก็จะโผล่ขึ้นมาแบบนี้เราต้องดึงสีเหลืองออกมาให้ได้นะครับ เพื่อความสมจริง งานไม้ต้องรองพื้นด้วยสีเหลืองนะครับ นี่ก็ครึ้มครับครึ้มมากเมฆเต็มท้องฟ้า ครึ้มๆอย่างนี้ระบายสีทาสียากมากครับ มันไม่ค่อยเห็นแสงนะครับ ปกติของเราก็จะออกโทนน้ำตาลแบบนี้นะครับ ถึงเขาจะเป็นสีแดงยังไง เราก็ต้องดึงพวกสีนี้ออกมาเพิ่มเติมให้ได้นะครับพวกสีน้ำตาลสีเทานะครับบางครั้งก็จะออกสีเขียวๆเหมือน ไม้ติดหมอกนะครับ แดงแป๊ดเลยครับ แดงแป๊ดเข้ากันกับตัวบ้านเดิมนะครับที่เป็นสีแดงแบบนี้ ตาม ความต้องการของลูกค้านะครับ จะได้แบบไหนเราจัดให้ได้หมดเลยครับ แต่เราก็จะขอเพิ่ม ความเป็นตัวเราเข้าไปนิดนึงนะครับแบบนี้นะครับเห็นไหม ไฮไลท์นะครับเรียกว่าไฮไลท์สีเฉดสี ให้เขาสมจริงมากยิ่งขึ้นนะครับ สีน้ำตาล สีเหลืองสีส้มพวกนี้นะครับ สีแดงเข้มแดงอ่อนนะครับ ครับเราไม่ทิ้งนะครับพวกสี แบบนี้นะครับ สวยครับสมจริง ดูเสาจริงหมองไปเลยครับดูครับ เสาจริงดู หมองไปเลยเจ้าของบ้านจักเอาออกหมดแล้วครับ <laughs> ให้ อยากให้ผมโอบให้ผมไม่โอบนะครับเพราะว่าเขาเป็นเสาไม้มูลค่าเขาสูงอยู่แล้วครับ ของเราเป็นแค่เสาไม้ปลอมเสาไม้เทียม มูลค่าก็จะ สู้ไม้จริงแบบนี้ไม่ได้นะครับ แต่สู้ปวกได้ครับสู้แดดสู้ฝนได้ไม่กลัว ครับ ไฮไลท์โชว์ความเป็นไฮไลท์ ที่จะบ่งบอกถึงความเป็นไม้นะครับ โอ้โห แดงแป๊ด ในความเป็นสีแดงเราก็ยัง ดึงความเป็นสีน้ำตาล ความเป็นสีเหลืองสีไม้ออกมานะครับ ให้ได้ ถ้าทาสีเดียวสีแดงเลย คุณค่าก็จะหมดไปเลยนะครับความเหมือนก็จะ หายไปกลายเป็น ไม้ปลอมนะครับ นี่เราทำไม้ปลอมให้เป็นไม้จริงครับ เราไม่ได้ทำไม้ปลอมให้เป็นไม้ปลอมนะครับ ก็ขอจากกันไปเพียงเท่านี้ครับสำหรับคลิปนี้ เจอกันใหม่คลิปต่อไป ขอบคุณที่ติดตามรับชม กดไลค์กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ